สวัสดีค่ะเพื่อนเวันนี้เราอยู่เป็นที่ตลาดศาลเจ้าสุราธาน,นีค่ะเขาได้กินมาวาดที่นี่นะคะของกินเยอะแยะถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะกินมังอยู่แต่เราคิดว่าสามารถหาของกินได้แน่นอนเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าในตลาดนี้มีอะไรบ้าง <laughs> <Wow>. <laughs> About to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong. with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up all my thoughts, sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient. Okay, just let me be me, and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me. I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place want to love me well they made me happen today مين นะ maybe we could be okay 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 maybe you could be the change i need today i promise that i'm here for this <parole is true> way i really hope that you will choose to stay through all the pain i know you through your friend you're not okay tell me what's wrong. มันเหล้าโซดาครับนีได้อีกหนึ่งชุด60สิบบาทมีชุดเล็กกับชุดใหญ่ครับทุกคนหอยนางลมครับขอบคุณครับผม น่ากินมากกับทุกคนฮัลโหลคนเยอะมากนะครับ ไทยฟ้าน,น,นะเอาเอาเยอะดูสายตานะครับขนมจินกูไม่ได้สิกินกูพ่อเดี๋ยวพอรอไปก่อนครับทุกคนคนเยอะมากบอกเลยว่าคนเยอะมากละไทยสี่สิบบาทร้านขนมจีนก็มีครับทุกคน บอกได้เลยว่าของก e ินเยอะมากเอาเจ็ดตัวพอเอาเจ็ด hey. ต e oh, oh. yeah ัวมีแม่ครับกันไหมเอาตัวอย่างเดียวตัวไหนจึงมีด้านนี้ค่ะรู้จีทำงานจ้าเจตัวยี่สิบ

Downers. I swear to God, they all let me down. I don't just to wear the crown. I'm fed off at these fing clowns who were all taught they deserve it now. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the ได้ด้วยอีะลยเข้ชิ้นะแยกผู้ชินะค่ะก่องมากินเนื้อสัตว์ไม่ได้นะคะก็ต้องกินแบบนี้ค่ะมาหเส้นบะเี

เดี๋ยวว่าใครจะมาเที่ยวอำเภอเมืองสุราษฎร์ก็มาได้นะครับโอเคแล้วก็เดินออกมาถึงข้างนอกแล้วนะครับผมเพื่อที่จะเปรียมตัวกลับกันนะเอาบอกทางบ้านหน่อยเพื่อนเ่นคะตอนนี้เราเดินมาสุดถนนแล้วนะคะเราได้ของมาประมาณนี้ทั้งหมด200 ขงเงินเรา200คงกินเต็มเลยแต่ว่าสัญญาว่าหลังจากออกมังเราจะมาจัดอีกรอบแน่เพราะว่าหมูทอดน่ากินมากรอออกมังก,ก่อนนะคะถ้าเกิดว่าชอบคลิปกดไลค์กดแชร์กดซับคลาด้วยนะอย่าลืมนี่คือการสักดจิตให้กดซับครต e ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามที่ดูบายบายไปกินของกินก่อนนะ <c oughs> บายๆครับทุกคน